รถเก็บมาฝากจาก nano ok ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากรถอะไรไปดูกัน รถเก็บมาฝากจาก nano ok นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกับเจ้า ISUZU มังกรทองนะครับ ตัวนี้เป็น ISUZU มังกรทองตัว เอส แอล เอ็กซ์ นะครับ ตัวปี เก้าหก นะครับ ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ สีสันโดยรวมนะครับเท่าที่ผมดูจากรูปนะครับ เรามาช่วยกันดูนะครับ ถือว่าดีนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานเป็นเรื่องปกตินะครับ ทุกอย่างว่ากันตามอายุทุกอย่างว่ากันตามสภาพนะครับกระบะหลังมีแม็กไลเนอร์ให้พร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานนะครับ มีล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ให้อย่างดีนะครับ แอร์เย็นเพียงพอนะครับ เครื่องดีก็สีดีนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ ตัวนี้ภาษี หกเจ็ด นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ เครื่องดูง่ายนะครับคันนี้นะครับ เครื่องแห้งๆมองง่ายนะครับ ห้องเครื่องอยู่อ่าก็ถือว่าดีนะครับ อุปกรณ์อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับคานหน้านะครับ แผ่นเพจเป็นแผ่นเพจเดิมหมุดดำนะครับ รถคันนี้คานหน้าค่อนข้างสวยนะครับ ก็ถือว่าคานหน้าดูดีนะครับ น่าจะไม่มีโดนหนักนะครับ รถคันนี้นะครับ ซุ้มซ้ายซุ้มขวาถือว่าดีนะครับ มียางอะไหล่ให้นะครับ ภายในนะครับค่อนข้างสวยนะครับ รถคันนี้นะครับคอนโซลหน้าไม่แตกไม่บวมนะครับ เบาะยังเป็นเบาะกำมะหยี่เดิมอยู่นะครับ ไม่ขาดทั้งซ้ายและขวานะครับ เบาะแคปก็ไม่ขาดนะครับ รถคันนี้นะครับ แผงประตูค่อนข้างดีเลยนะครับคันนี้อาจจะทำผ้า แผงประตูมาใหม่ก็ถือว่าเป็นข้อดีไปนะครับ ผ้าเก่าก็คงจะเก่าไปตามอายุนะครับ เบื้องต้นเจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เหมือนเดิมผมจะทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถโทรต่อรองโทรสอบถามสภาพกันเบื้องต้นก่อนได้ก่อนจะตัดสินใจออกเดินทางนะครับ รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับอำเภอบ้านลาดนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชอบคลิปแนวๆนี้ชี้เป้ารถแบบนี้แนะนำรถแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้นะครับ ทางเราก็จะมีรถมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้ไว้เท่านี้นะครับกับ nano ok นะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ